สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอ้อภัทรพรนะครับ ยินดีต้อนรับและยินดีแบ่งปันนะครับในส่วนของข้อมูลดีๆแล้วก็โอกาสดีๆนะครับให้กับทุกท่านนะครับผมอ้อภัทรพรนะครับตัวอ้อเองนะครับสมัครเข้าร่วมบริษัท Opulence Global นะครับตั้งแต่ปี 2021 นะครับถือว่าเป็นความโชคดีอย่างมากมายนะครับเพราะส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดเลยนะครับว่า จะเกิดภาวะนะครับวิกฤตทางการตลาดทางทั้งโลกใช่ไหมครับผมและเราก็ไม่คิดว่าวันนี้นะครับในส่วนของโลกออนไลน์เนี่ยจะมีผลกระทบกับเรานะครับมากมายขนาดนี้นะครับ บริษัท Opulence นะครับทำให้ในส่วนตัวของอ้อเองนะครับได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้เรื่องราวนะครับที่ ถือว่าเป็นประโยชน์กับเราอย่างมากมายนะครับบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนนะครับในเรื่องราวของเว็บไซต์ก็ดีนะครับ การใช้เครื่องมือสื่อสารในโลกอินเทอร์เน็ตก็ดี นะครับเราเองเนี่ยยังไม่มีความรู้และความพร้อมนะครับแต่เมื่อนะครับเจอภาวะ เขาเรียกว่าวิกฤตเกิดขึ้นนะครับในทั่วโลกใช่ไหมครับเราได้เรียนรู้เรื่องราวของระบบออนไลน์มากขึ้นและช่วงจังหวะนั้นเองนะครับที่บริษัท Opulence ก็ได้ก้าวเข้ามาสู่ในประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมเรามาดูนะครับในส่วนของบริษัท Opulence เองเนี่ย ผลิตภัณฑ์นะครับท่านสามารถเข้าไปดูใน www นะครับ myopulence.com ได้เลยนะครับว่าบริษัท Opulence มีสินค้ามากกว่า 1,000 กว่ารายการนะครับเหมือนที่ MC ได้แจ้งไปนะครับและสิ่งสำคัญนะครับบริษัท Opulence เองเนี่ยเปิดโอกาสนะครับให้กับทุกท่านเนี่ยเข้ามาเรียกว่าเข้ามาซื้อแพ็กเกจส่วนลดนะครับกับเรานะครับส่วนลดนี้นะครับ ให้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะอันดับแรกก่อนนะครับ สิ่งสำคัญนะครับบริษัท Opulence เนี่ย เขาเรียกว่ามาปิดนะครับช่องโหว่ในด้านการตลาดที่นะครับหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่เจอผลกระทบไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างถูกภัยพิบัติทางธรรมชาติถูกล็อกดาวน์ก็ดีนะครับหรือการถูก AI แทนที่ก็ดีหรือโรคระบาดต่างๆเนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับที่บริษัท Opulence เรานะครับ เขาเรียกว่ายอดขายนะครับพุ่งนะครับถึง 364% ช่วงจังหวะที่โควิดเพราะอะไรเพราะหนึ่งเลยบริษัท Opulence เรานะครับมีเว็บไซต์นะครับที่รองรับนะครับผู้คนได้ทั่วโลก นะครับวันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะทำงานประจำอยู่ก็ดีนะครับหรือ เราจะทำเขาเรียกว่าทำงานอยู่ที่บ้านก็ดีนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลไหนก็แล้วแต่ขอเพียงแค่ท่านมีมือถือนะครับมีโน้ตบุ๊กนะครับมีอินเทอร์เน็ตเครือข่ายท่านก็สามารถนะครับที่จะเข้าร่วมบริษัท Opulence ได้เลยนะครับผม ในส่วนของบริษัท Opulence เองนะครับเรามีเว็บไซต์รองรับมีสินค้านะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ข้อดีนะครับในการที่เรามีเว็บไซต์ นั่นก็คือเมื่อก่อนนะครับการที่เราจะเปิดร้านค้าสักร้านหนึ่งสิ่งที่เราต้องดูคืออะไรครับมีทำเลก็มีใช่ไหมครับต้องมีทำเลต้อง มีการลงทุนนะครับพื้นที่นะครับการเช่าสถานที่การทำสต็อกนะครับ ทั้งเรื่องของการลงทุนนะครับเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับจ้างผู้คนด้วยนะครับจ้างพนักงานก็ดีนะครับนี่คือในส่วนของต้นทุนเมื่อก่อนนะครับที่เรายังไม่รู้จักเว็บไซต์นะครับแต่วันนี้นะครับในส่วนของเว็บไซต์หรือ e-mall เนี่ยนะครับ เขาให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างนั่นก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าหนึ่ง เรา ลงทุนนะครับไม่สูง นะครับแล้วก็การดูแลเนี่ยไม่สูงนะครับและสิ่งสำคัญคือเราสามารถที่จะนะครับส่งร้านค้าเราเนี่ยนะครับไปหาลูกค้าเราได้ทั่วโลก นะครับนี่คือสิ่งสำคัญเนาะการที่ณวันนี้หลายหลายท่านจะมีเว็บไซต์นะครับที่มีเรียกว่าสินค้านะครับ รองรับผู้คนนะครับเพียงแค่คลิกเข้ามาก็จะเห็นสินค้าเต็มไปหมดเลยไม่ต้องเดินทางขับรถเสียค่าน้ำมันนะครับเข้าไปดูสินค้าที่ ห้างนะครับหรือร้านค้าวันนี้ขอเพียงแค่เรามีมือถือใช่ไหมครับเราก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับบริษัท Opulence เองนะครับมีความพร้อมในเรื่องของเว็บไซต์นี่มา 19 ปีแล้วนะครับบริษัทดูแลในเรื่องทั้งสต็อกสินค้าการดูแลเรื่องของระบบบัญชีนะครับการจัดส่งการรับประกันสินค้า การบำรุงเว็บไซต์ต่างๆและรวมทั้งการฝึกอบรมกิจกรรมต่างๆให้นะครับให้กับสมาชิก ทั่วโลกนะครับผมเรามาดูนะครับว่านะครับบริษัทเองนะครับมีเส้นทางนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่หนึ่งเลยเนี่ยเมื่อท่านได้เขาเรียกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะครับใช้ดีนะครับแล้วเราอยากบอกต่อ แล้วเราอยากทำรายได้นะครับให้กับตัวเรานะครับบริษัทมีเรียกว่าเส้นทางนะครับให้เดินอย่างแน่นอนนะครับ เรียกว่าถ้าท่านเดินก้าวตามในส่วนของเส้นทางบริษัท Opulence เนี่ยท่านสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ Passive Income ได้เลยนะครับ และสิ่งสำคัญที่บริษัท Opulence นะครับเตรียมระบบไว้ให้นั่นก็คือเพียงแค่ท่านนะครับสมัครเข้ามาซื้อแพ็กเกจส่วนลดกับเรา นะครับแล้วก็มีการส่งต่อให้กับลูกค้าเรานะครับทีมงานเรานะครับ สั่งซื้อนะครับเปลี่ยนจากที่เราเคยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากข้างนอก มาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเองนะครับบริษัทก็จะจ่ายผลตอบแทนให้กับเรา นะครับ นี่คือสิ่งที่บริษัทนะครับ Opulence Global นะครับเตรียมความพร้อมไว้ให้กับท่านอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาดูนะครับว่าถ้าท่านเข้ามาแล้วนะครับถ้าท่านบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะมีรายได้สัก 1,000 บาทละกันนะครับถึง 100,000 บาทขึ้นไปหรือถึง7หลักละกันนะครับบริษัท Opulence มีช่องทางอะไร ที่จ่ายให้กับเราได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ กำไรขายปลีกนะครับกำไรขายปลีกนะครับ บริษัท Opulence นะครับมีกำไรขายปลีกมอบให้กับ สมาชิกที่ซื้อแพ็กเกจส่วนลดเข้ามาเนี่ยสูงถึง 59% ยกตัวอย่างนะครับ อย่างสินค้าที่ขายดีนะครับณปัจจุบันและการในประเทศไทยและสปป.ลาวนั่นคือ FOL นะครับถ้าวันนี้เรามีลูกค้าประจำนะครับที่สั่งซื้อ FOL กับเราเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่นะครับ30 ขวด เราจะมีกำไรขายปลีกนะครับ ขวดละโดยประมาณนะครับ 1,000 บาท ท่านจะมีรายได้ในเดือนนั้นนะครับอยู่ที่ 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนี่คือในส่วนของกำไรขายปลีกยกตัวอย่างนะครับผม2นะครับเรายังมีในส่วนของกำไรในส่วนของค่าแนะนำนะครับหรือกำไรค้าส่งนะครับก็ดีนะครับ ซึ่งบริษัทเองนะครับเรียกว่านะครับ ถ้าท่านนะครับมีการแนะนำสมาชิกแนะนำเพื่อนเรานะครับให้มาซื้อแพ็กเกจส่วนลดกับบริษัทเรานะครับบริษัทก็จ่ายผลตอบแทนให้กับท่านด้วยนะครับ จ่ายตั้งแต่ 2,700 บาทจนถึง 9,450 บาท ให้กับท่าน และที่สำคัญคือไม่มีขีดกำหนดด้วยนะครับทั้งในด้านของกำไรขายปลีกแล้วก็ค่าแนะนำท่านสามารถทำได้นะครับทำได้เยอะก็ได้รับในส่วนของโบนัสตรงนี้เยอะตามไปด้วยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือรายได้ข้อการซื้อซ้ำนะครับสมาชิกของเราลูกค้าของเรานะครับเมื่อสมัครเข้ามาแล้วนะครับมีการใช้ผลิตภัณฑ์และมีการซื้อซ้ำเกิดขึ้นนะครับ บริษัทนะครับยังคงจ่ายรายได้ข้อนี้ให้กับท่านด้วยนะครับยกตัวอย่างถ้าเรามีทีมงานและก็สมาชิกเรานะครับอยู่ที่ประมาณสมมติ177ท่านและมีการสั่งซื้อนะครับสินค้ามากกว่าเดือนละ 4,050 บาทขึ้นไปนะครับท่านจะมีรายได้ทันทีอยู่ที่ 33,400 บาทนะครับได้แบบไหนนะครับบริษัทนะครับนับนะครับคะแนนที่เกิดขึ้นนะครับทั้งการซื้อแพ็กเกจส่วนลดก็ดีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทุกรายการก็ดีการซื้อซ้ำของสมาชิกก็ดีนะครับ จะรวบรวมนะครับเป็นสัปดาห์นะครับแล้วก็คิดเป็นในส่วนของเปอร์เซ็นต์จ่ายให้กับท่านตั้งแต่ 5.5% นะครับจนถึง 8.5% เลยทีเดียว ไม่มีเพดานการจ่ายครับแล้วก็ไม่จำกัดชั้นลึกด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับไม่มีการลดตำแหน่งแต่อย่างใดนะครับการจ่ายตรงนี้นะครับสูงสุดที่บริษัท Opulence Global นะครับจ่ายให้กับท่านสัปดาห์ละ 1,620,000 บาทต่อสัปดาห์ ต่อปีก็84 ล้านเลยทีเดียวนะครับนี่คือเขาเรียกว่า passive income ได้เลยครับผม เรามาดูนะครับรายได้อื่นๆโบนัสอื่นๆที่บริษัทนะครับมอบให้กับเรานะครับนั่นก็คือในเรื่องของส่วนแบ่งนะครับส่วนแบ่งเขาเรียกว่าส่วนแบ่งรายได้ MGRS นะครับ Variant Bonus นะครับแล้วก็ Commission Boost คืออะไรนะครับเรามาดูนะครับ MGRS นะครับเป็นผลตอบแทนที่บริษัทมอบให้กับท่าน หมายความว่านะครับถ้าคะแนนของเรานะครับในแต่ละเดือนเนี่ยถึงนะครับ400คะแนนบริษัทจะมีการแบ่งนะครับก็เรียกว่าแบ่งรายได้นะครับให้1หุ้น ถ้าคะแนนในเดือนนั้นของท่านอยู่ที่600คะแนนบริษัทก็มีการแบ่งให้ด้วยนะครับอยู่ที่2หุ้นถ้าถึง800คะแนนนะครับบริษัทแบ่งให้3หุ้นนะครับนี่คือในส่วนของ MGRS นะครับเรามาดูในส่วนของ Variant Bonus นะครับ Variant Bonus นะครับเป็นการจ่ายให้สำหรับท่านที่สมัครแพ็กเกจส่วนลดนะครับ LAP และก็มีการแนะนำนะครับต่อนะครับ ให้กับเพื่อนเราจนถึงขึ้นตำแหน่งนะครับ LD1 LD2 จน LD3 LD4 นะครับและตัวเราก็มีการซื้อเขาเรียกว่าซื้อผลิตภัณฑ์หรือ Smart Buy เนี่ยนะครับ250 เหรียญขึ้นไปนะครับบริษัทจะจ่ายผลตอบแทนให้กับท่านแบบนี้ครับ ในส่วนขององค์กรหรือทีมงานของท่านนะครับถ้ามีแพ็กเกจมีการซื้อแพ็กเกจส่วนลด LAP ขึ้นมานะครับบริษัทจะจ่ายให้ทั้งหมดใน10 ชั้นนะครับตั้งแต่10 เหรียญจนถึง50 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ไม่ต้องรอจับคู่นะครับบริษัทจะจ่ายให้เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ Variant Bonus แล้วก็สำหรับท่านที่ สมัครแพ็กเกจ LAP แล้วขึ้นตำแหน่ง LD1 ขึ้นไป นะครับผม เรามาดูนะครับในส่วนของ Commission Boost หรือ C Boost นะครับ Commission Boost หรือ C Boost นะครับบริษัทนะครับเล็งเห็นว่านะครับสินค้าของเรานะครับสินค้าตัวใหม่ๆที่เป็น Pre-order เนี่ยบริษัทต้องการที่จะให้ผู้คนได้รู้จักสินค้ามากขึ้นอย่างยกตัวอย่าง DY นะครับ บริษัทบอกว่านะครับถ้าภายใต้สายงานของท่าน3ชั้นเนี่ยมีการสั่งซื้อ DY เกิดขึ้นนะครับบริษัทจะแบ่งนะครับในส่วนของ Commission Boost เนี่ยให้แต่ละท่านนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 12% นะครับถ้าเป็น LA ได้รับ 4% ถ้าเป็น BP รับ 2% นะครับนี่คือในส่วนของ C Boost นะครับจ่ายเลยนะครับอันนี้จ่ายเป็นสัปดาห์นะครับตัดรอบทุกๆวันศุกร์นะครับผม โอเคนะครับและยังมีในส่วนของเขาเรียกว่างานเฉลิมฉลองให้กับสมาชิกในการที่แต่ละท่านขึ้นตำแหน่งนะครับตั้งแต่ ID2 ขึ้นไปก็จะมีการล่องเรือนะครับแล้วก็มีการสัมมนาต่างประเทศและมีของขวัญมีรางวัลให้กับท่านด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า โบนัสนะครับพิเศษให้กับแต่ละท่านนะครับ นี่คือบริษัท opulence ของเราและหัวใจสำคัญของบริษัท opulence นั่นคือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังหมายความว่านะครับแต่ละท่านที่สมัครเข้ามานะครับท่านสามารถที่จะปรึกษาหารือกับ MyFi ของท่านได้นะครับและสามารถเข้ามาร่วมใน Facebook กลุ่มก็ดีนะครับ Instagram ก็ดีนะครับ YouTube ก็ดีนะครับ เว็บ webinar ก็ดีบริษัทเตรียมรองรับไว้ให้กับท่านทุกๆสัปดาห์นะครับผม ส่วนแพ็กเกจนะครับที่บริษัท opulence เรานะครับเปิดให้กับแต่ละท่านสมัครเข้ามาซื้อแพ็กเกจส่วนลดเนี่ย บริษัทมีตั้งแต่แพ็กเกจ 20% นะครับ 30% แล้วก็ 37% คืออะไรนะครับนั่นคือแพ็กเกจ 20% คือ brand partner นะครับแพ็กเกจนี้ประเทศไทยนะครับอยู่ที่ 20,304 บาท นะครับแพ็กเกจนี้ได้อะไรบ้าง สิ่งสำคัญนะครับถ้าท่านรับเป็น FOL Fountain of Life แพ็กเกจนี้จะได้ FOL ถึง 6 ขวดและบริษัทเองก็จะมอบให้ด้วยอีก 1 ขวดนะครับเป็น 7 ขวด และยังมีในส่วนของเขาเรียกว่า Opulent Currency มอบให้ขึ้นกลับมาในรหัสของท่าน20 เหรียญที่นี่เป็นเหรียญแคนาดาครับยังประเทศไทยยังคง fix อยู่ที่ 27 บาทนะครับเท่ากับมูลค่านะครับที่จะเอาไปใช้สินค้าไปซื้อสินค้าได้เนี่ย20 เหรียญก็คือ 540 บาททีเดียวนะครับนี่คือแพ็กเกจส่วนลด 20% ส่วนแพ็กเกจ 30% คือ Lifestyle Advisor นะครับประเทศไทยอยู่ที่ 39,717 บาท แพ็กเกจนี้นะครับถ้าท่านรับเป็น FOL Fountain of Life เนี่ยท่านจะได้รับสูงถึงนะครับ16 ขวด นะครับผมแพ็กเกจนี้ท่านได้รับในส่วนของ Opulence Currency คืนกลับมาด้วยนะครับ100 เหรียญเป็นมูลค่า 2,700 บาทนะครับเป็น cashback กลับมาให้ท่านนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับมีแพ็กเกจสุดท้ายคืออะไรนะครับบริษัทบอกว่านะครับสำหรับท่านที่ซื้อนะครับแพ็กเกจส่วนลด LA เนี่ย บริษัทจะมีการมอบส่วนลดให้กับท่านนะครับถ้านะครับในส่วนของ LA เนี่ยมีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยทุกๆเดือนนะครับเกินนะครับ 4,050 บาทขึ้นไปทุกๆเดือนนะครับต่อเนื่องเนี่ยนะครับเดือนที่ 4 บริษัทจะมอบส่วนลดให้กับท่านนะครับจาก 30 เป็น 37% สำหรับแพ็กเกจ LAP นะครับพิเศษอย่างไรนะครับแพ็กเกจ LAP นะครับท่านจะได้รับเลยตั้งแต่วันแรกไม่ต้องรอถึง 4 เดือนนะครับ แพ็กเกจนี้นะครับอยู่ที่ 54,918 บาท และที่สำคัญนะครับสินค้าที่ได้รับถ้าเป็น FOL Fountain of Life เนี่ยท่านได้รับสูงถึง 22 ขวดเลยทีเดียว และสิ่งสำคัญนั่นก็คือแต่ละแพ็กเกจส่วนลดท่านสมัครครั้งเดียวเท่านั้นได้รับส่วนลดตลอดชีวิต เพียงแค่ 1 ปีนะครับมีการต่ออายุ 1 ครั้งบริษัทก็จะมีของกำนัลมอบให้นะครับเป็น FOL Fountain of Life และยาสีฟัน microsilver BG มอบให้กับท่านด้วยนะครับนี่คือแพ็กเกจส่วนลดของเรานอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของเว็บไซต์ต่างๆนะครับท่านสามารถที่จะได้รับทันทีตั้งแต่ที่ท่านสมัครเข้ามานะครับนี่คือเรื่องราวของบริษัท Opulence Global นะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนะครับบุคคลที่แนะนำท่านได้เลยนะครับผมหรือสามารถเข้าไปดูลิงก์นะครับ myopulence.com ได้เลยวันนี้อ้อภัทรพรนะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับท่านครับวันนี้ Welcome Home ครับผม ขอบคุณครับ